สวัสดีครับ พบกับปาดแม่โจ้นะครับ นี่จะมาดูนะครับกิจกรรม แปลงเกษตรพอเพียงนะครับ นี่ดัดแปลงมาจากผักจกแคร่ อันนี้ก็คือทำแปลงเกษตรไว้ข้างบ้านนะครับ เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เรามีพื้นที่นะครับบริเวณข้างบ้าน ถอดแบบมาจากผักยกแคร่นะครับ ปกติผักยกแคร่เนี่ยเราจะใช้นะครับขา ซึ่งเป็นขาเหล็กนะครับด้านล่างเราจะใช้ขาเหล็กให้ผมดัดแปลงนะครับจากขาเนี่ยเราไม่ใช้เราใช้เป็นท่อ นะครับ ใส่น้ำนะครับก็ มีท่อระบายน้ำออกได้นะครับนี่ นะครับ นี่เราไม่ใช้ขาเหล็ก เพราะเรามาใช้ตัวนี้เพื่อนะครับตอนนี้นะครับเราสามารถทำกิจกรรมเกี่ยวกับน้ำนะเช่นเลี้ยงปลาเลี้ยงหอย นะครับเลี้ยงกุ้ง นะครับหรือเลี้ยงกบนะครับรุ่นก่อนผมก็เลี้ยงกบนะครับรุ่นนี้ก็คือเรามาเลี้ยงแหนแดงนะครับซึ่งเป็นอาหารปลาครับเป็นอาหารให้กับปลาเป็นอาหารให้กับต้นไม้นะครับนี่เราจะมาขยายพันธุ์นะครับตอนนี้มันก็มีนะครับอยู่ทั้งหมด2 4 6 8 10 12นะครับ12บ่อ นะครับผมซื้อมานะครับทดลองซื้อมา แค่ประมาณใส่รอบแรก2บ่อนะครับแล้วตอนนี้ก็ขยายครับเราขยายเพิ่มพอมันแน่นนะครับเราก็จะเอาออก อาหารมันก็คือขี้วัวเนี่ยครับทำน้ำเขียวนะครับขี้วัว นะครับพอมันแน่นเราก็ออกครึ่งนึงนะครับเนี่ยทีนี้ผมก็เริ่มเอาออกนะครับ นี่ก็จะเป็นขี้วัวที่เลี้ยง เอาออกเสร็จแล้วเอาไปไหนนะครับบางส่วนบางรอบนะครับผมก็เอาไปให้กับปลา ในสระ นะครับกลุ่มของปลานิลนะครับชอบมากนะครับ ปลากินพืชทุกชนิดนะครับตัวนี้ลงไปอยู่ในน้ำนะครับ ปลาก็จะกินเกือบหมดนะครับพอมันเต็มลักษณะนี้นะครับเราก็แบ่งครึ่งเลยนะครับ เอาออกมาครึ่งหนึ่ง นะครับ ออกมาครึ่งหนึ่ง นะครับแล้วก็เหลือไว้นะครับเดี๋ยวตัวนี้ก็จะขยาย นะนี่เราทำเป็นน้ำเขียวไว้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เราก็ออกครึ่งหนึ่ง เราเอาไปใส่เนี่ยครับในแปลงผัก นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูครับ เนี่ยขี้วัวลักษณะขี้วัวนะครับเราก็ กับเป็นก้อนก็ได้หรือเป็นผงก็ได้นะครับ นี่นะครับผักยอกแค่เนี่ย ผมก็ปลูกหมุนเวียนแปลงนี้ผมจะปลูกข้าวโพดอย่างเดียว นะครับปกติข้าวโพดเนี่ย ปลูกในรุ่นที่2รุ่นที่3หรือรุ่นที่4เนี่ยจะไม่ค่อยโตแล้วเพราะว่าธาตุอาหารจะหมดอันนี้ผมปลูกข้าวโพดมา3รุ่นแล้วได้กินฝักใหญ่ทุกรุ่นนะครับ นี่เราก็ใช้เนี่ยครับเติมเข้าไปนะครับเนี่ยแดง เพิ่มอาหารนะครับ เพิ่ม อาหารให้กับ ดินนะครับนี่ก็คือเดี๋ยวก็จะ รุ่นที่1กับรุ่นที่2เนี่ยข้างล่างเนี่ยผมจะตัดซังข้าวโพดเนี่ยครับเนี่ย นี่เปื่อยไปแล้วนะครับแล้วก็ เราเก็บฝักเสร็จแล้วก็มาตัดเสร็จแล้วก็คีบนะครับ ต้นข้าวโพดเนี่ยวางข้างล่างแล้วก็ขี้วัวกลบในรุ่นที่1กับที่2รุ่นนี้เราไม่ใส่ซังแล้วนะครับรุ่นนี้เราจะมาเติม แหนแดงลงไปนะครับ นี่จะเติมแหนแดง นะครับ เติมแหนแดงเสร็จเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะผมจะเอาขี้วัวนะครับขี้วัวมาปู นะครับบางๆนะครับแล้วก็ จะเติมดินลงไปอีกนิดนึงนะครับ เอาต้องเติมขี้วัวเติมปุ๋ยลงไปด้วยนะครับ ส่วนด้านข้างเนี่ยผักบุ้ง นี่พอ เราตัดข้าวโพดเสร็จเราก็ตัดผักบุ้งเดี๋ยวมันก็จะแตกมาใหม่นะครับแตกต้นอ่อนมาใหม่นะครับผักบุ้งเนี่ยนี่ แตกต้นอ่อนมาใหม่นะครับผักบุ้งเนี่ยเราไว้ผัด ไว้กิน นะครับบางส่วนเนี่ยครับอันนี้ด้านล่างเป็นผักบุ้งที่ตัด เนี่ย เอาไปโยนให้ปลานะครับเนี่ยไปถึงโยนให้ในสระปลานะครับ มันก็จะกิน หมดนะครับปลานิล ครับ นี่ก็คือจะปลูกผสมผสานผมจะปลูกข้าวโพด นี่ แล้วก็มีผักบุ้ง นี่ก็ ไว้ใส่ในลาบเวลาเราลาบเวลาทำอะไรก็ ผสมเอาไว้ ถอดแบบปลา3อย่างประโยชน์4อย่างนะครับ ลูก1อย่าง2อย่าง3อย่างนะครับและประโยชน์ได้เนี่ยครับเป็นขาเราก็ได้ทำเกี่ยวกับปุ๋ย ครับส่วนตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ แรงผักยกแคร่เนี่ยผมจะไม่มีขาเหล็กนะครับใช้ลักษณะของท่อ ครับขังน้ำไว้ปลูก นี่ก็จะปลูกผักไว้ ครับ อันนี้ก็ตอนนี้ก็หนอนนะครับ มีแมลงมีหนอนลงเนี่ย อันนี้ก็จะเดี๋ยวก็จะมาตัดนะครับตัดผักพวกนี้เราตัดที่โคน นะครับเดี๋ยวมันก็จะแตกแขนงมาใหม่นะครับนี่ก็คือจะตัดเลี้ยงใหม่รอบนี้ก็คือเอาไปโยนให้ปลาหรือไปทำน้ำหมักนะครับพวกนี้ นี่คือลักษณะการปลูกผักข้างบ้าน การทำเกษตรแบบผสมผสาน หรือการทำเกษตรแบบป่า3อย่างประโยชน์4อย่างนะครับ เวลาน้ำนะครับน้ำมันจะเต็มนะครับมันล้นลงมาเนี่ยมันก็เนี่ยครับในร่องคูน้ำนะครับ ร่องคูน้ำความชื้นนะครับน้ำก็จะไหลลงไปสู่ในสระด้านล่างนะครับ ดังนั้นกิจกรรมตรงนี้จะมีความชื้นอยู่ตลอดนะครับ แต่นี้ก็คือข้าวโพดจะมีให้กินตลอดทั้งปีนะครับปลูกข้าวโพดไว้ ก็คือจริงๆเนี่ยในครัวเราเนี่ย4คนเนี่ยปลูกข้าวโพดไว้ 20 ต้นก็ได้กินครับเพราะว่าเฉลี่ยคนหนึ่งต่อครั้งเนี่ยกินไม่เกิน2ฝัก ครั้งละประมาณ8ฝักก็กินไม่หมดครับต้มครั้งหนึ่ง งั้นเราก็ปลูกหมุนเวียนนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็คือกิจกรรมที่เราทำนะครับ ได้ประโยชน์นะครับจากแหนแดงมาเป็นปุ๋ย นะครับจากผักยกแคร่ นะครับที่เป็นแคร่ ครับที่เป็นแคร่แต่เรามาประยุกต์ใช้ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับการทำเกษตรเนี่ยไม่ตายตัวนะครับอยู่ที่ใครจะมาประยุกต์หรือใครจะเอามาปฏิบัติ นะครับให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับผมโอเคนะครับวันนี้ก็ สวัสดีครับผม